ก็อยากจะฝากคลิปนี้ไปถึงญาติโยมหลายๆ คนที่ได้ติดตามอาตมาในติ๊กต็อก และก็ได้เป็น FC บางคนก็ส่งข้อความมาบอกว่า อาจารย์ดูหมอได้ไหม อาจารย์สะเดาะเคราะห์ได้ไหม อาจารย์แก้กรรมได้ไหม ลักษณะอย่างนี้นะ อาตมาจะขอตอบในคลิปนี้ให้ชัดเจน ถามว่าดูหมอได้ไหม อาตมานี่บอกเลยว่าถ้าว่าโยมจะดูหมอให้โยมไปที่โรงพยาบาลนะ หมอไม่ได้อยู่ที่วัด หมออยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าโยมจะดูหมอให้ไปดูที่โรงพยาบาล นี่ไม่ใช่ตอบกวน แต่ว่าตอบด้วยความเป็นจริง พระนี่ก็ไม่ใช่มีหน้าที่ในการที่จะดูหมอ พระนี่มีหน้าที่ในการที่จะบอกในเรื่องของสิ่งที่ว่าเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ชี้ทางแห่งการแก้ปัญหาทุกข์นี่โยมที่มันเกิดขึ้นนี่ เราเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาของตัวเราเองได้ เราให้คนอื่นแก้นี่ มันแก้ได้เป็นบางอย่าง แต่บางอย่างที่ทุกข์เกิดขึ้นทางใจนี่ เราต้องใช้ปัญหาของเรานี่ ใช้ปัญญาของเรานี่ไปแก้ ถึงการที่บอกโยมว่ามาช่วยทำแก้กรรม อาตมาอยากจะบอกว่า การแก้กรรมนั้นโยม มันแก้ได้ ไม่ใช่แก้ไม่ได้ แต่ว่ากรรมที่ทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้ กรรมที่จะแก้ก็คือกรรมที่จะทำใหม่ เรียกว่าเราต้องมาแก้ที่พฤติกรรมของเรา การที่เราจะไปแก้กรรมนะโยม กรรมนี่คือแปลว่าการกระทำ การกระทำ การกระทำไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี ถ้าทำฝ่ายไม่ดีนี่ก็เรียกว่าเป็นอกุศลกรรม เป็นกรรมชั่ว ไม่ว่าจะทางกาย ทางวาจา ทางใจ ถ้าเราคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว นี่เรียกว่าเป็นกรรมชั่ว เป็นอกุศลกรรม แต่ถ้าหากว่าเราจะทำกรรมดี ก็เรียกว่าเป็นกุศลกรรม ไม่ว่าจะเป็นการพูดดี ทำดี คิดดี นี่มันเกิดจากการกระทำที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะแก้กรรมที่ถูกต้องก็คือต้องมาแก้ที่พฤติกรรมของเรา พฤติกรรมของเราที่เคยพูดคำหยาบ เคยพูดเพ้อเจ้อ เคยพูดส่อเสียด เคยพูดโกหก นั่นเป็นกรรมที่เป็นอกุศลกรรม วิธีที่จะแก้ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนมาเป็นพูดไพเราะอ่อนหวาน พูดสิ่งที่มีสาระ พูดที่สิ่งเป็นประโยชน์ ไม่พูดโกหก ไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่เรียกว่าเราแก้กรรมแล้ว แก้กรรมด้วยตัวเราเอง มันไม่ต้องเสียค่าหมอ ค่าครู ค่าอะไรต่างๆ นี่แก้ในเรื่องของคำพูด ทีนี้ทางจิตของเรานะ จิตที่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา อาฆาตพยาบาทที่เกิดขึ้น ที่เป็นกรรมที่ฝ่ายไม่ดีนะ เราก็มาแก้ในฝ่ายตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการแก้กรรมที่ถูกต้องในทางพุทธศาสนาก็คือการแก้พฤติกรรมทางกาย วาจา ใจของเราให้มันถูก ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ